เรื่องเล่าโดย Anatha ฉันกับสามีเราเพิ่งแต่งงานกัน อยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามัน หลังจากแต่งงานกัน ก็พากันย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังใหญ่ ที่มีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้อง คนที่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ มีอยู่ด้วยกันเจ็ดคน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวด้วยกันทั้งนั้น ยกเว้นคุณตาเจ้าของบ้าน ซึ่งจะอาศัยอยู่ที่ห้องชั้นล่าง บ้านหลังนี้พวกเราต้องใช้ครัว ห้องนั่งเล่นและห้องน้ำร่วมกัน และการที่ฉันและสามี ตัดสินใจมาเช่าบ้านหลังนี้รวมกับคนอื่นๆ เพราะค่าเช่าถูก พวกเราเป็นชนชั้นกรรมกร ที่ต้องการเก็บหอมรอมริบ เพื่อการสร้างอนาคตในวันข้างหน้า ดังนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราสามารถประหยัดได้ เราก็จะประหยัด และเมื่อคิดทบทวนหลายรอบแล้ว เล็งเห็นว่า หากพวกเราออกไปเช่าบ้านเป็นหลังๆอยู่ ราคาก็แพงเกินความจำเป็น แต่ถ้าหากไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ มันก็อึดอัดเกินไปที่จะอยู่อาศัย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ฉันกำลังตั้งท้องอ่อนๆ และลูกกำลังจะลืมตาออกมาดูโลก ในอีกไม่กี่เดือนนับจากนี้ การเลี้ยงลูกภายในห้องเช่าเล็กๆ มันคงไม่ค่อยดีและเหมาะสมสักเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อสามีฉันมาเจอบ้านแบ่งเช่าหลังนี้เข้า พวกเราจึงตัดสินใจเช่าทันทีแบบไม่ต้องคิดนาน ทั้งนี้เพราะคนที่อาศัยอยู่ก่อน ก็รู้จักกับสามีของฉันดี และแถมยังหางานให้สามีฉันทำอีกด้วย โครงการก่อสร้างที่สามีฉันได้งานมา ต้องใช้เวลานับเป็นปีๆกว่าจะเสร็จ นั่นหมายความว่า พวกเราจะมีรายได้อย่างสม่ำเสมอไปอีกเกือบสองปี และฉันก็ไม่ต้องหอบหิ้วลูกเล็กๆ ตามสามีไปหาที่อยู่ใหม่ ยามเมื่องานก่อสร้างจบสิ้นลงอย่างรวดเร็วเหมือนงานที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ ดังนั้นการได้พักอาศัย โดยมีเพื่อนร่วมบ้านที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว จึงสร้างความอบอุ่นใจให้ฉันอีกด้วย คุณตาเจ้าของบ้าน แกอยู่ตามลำพังในบ้านหลังนี้ ภรรยาเสียไปเมื่อหลายปีก่อน ไม่มีลูกหลาน แถมยังไม่มีใครคอยส่งเสียเลี้ยงดูด้วย ดังนั้นแกจึงคิดหาวิธีสร้างรายได้ให้กับตัวเอง ด้วยการทำห้องเพิ่มด้านชั้นบน แล้วเปิดให้คนมาเช่าอยู่ นอกจากแกจะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำเป็นตัวเงินแล้ว ยังมีพวกเราคอยอยู่เป็นเพื่อน คอยดูแล และเป็นหูเป็นตาดูแลบ้านให้แกด้วย โดยเฉพาะฉัน ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ทำงาน วันๆได้แต่อยู่บ้าน ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ และคอยทำกับข้าวรอสามี ตอนกลับมาจากทำงานในตอนเย็นๆเท่านั้น ดังนั้นฉันจึงค่อนข้างจะสนิทสนมกับคุณตาเจ้าของบ้าน มากกว่าคนอื่นๆ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ก็ตาม คุณตาเองก็ดูจะรักและเอ็นดูฉันมากเช่นกัน แกจะคอยหาผักผลไม้ เครื่องครัวเครื่องปรุง บางทีก็ปลาที่แกออกไปจับมาได้มาให้ ฉันก็ตอบแทนด้วยการทำกับข้าวเผื่อแกทุกมื้อไป จะพูดได้ว่าดูแลกันและกันเสมือนญาติเลยก็ว่าได้ ความสัมพันธ์ระหว่างฉันและคุณตาเป็นไปได้ด้วยดีเสมอมา จนกระทั่งอายุครรภ์ของฉันเข้าเดือนที่เจ็ด ท้องของฉันเริ่มเห็นชัดเจนขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ท้องไม่ได้นูนเด่นออกมาแต่อย่างใด เนื่องจากเป็นท้องสาวท้องแรก ช่วงนี้เองที่ฉันเริ่มเปลี่ยนมาใส่ชุดคลุมท้อง ไม่ได้นุ่งผ้าถุงเหมือนแต่ก่อน และตั้งแต่ที่ฉันเริ่มใส่ชุดคลุมท้องนี่เอง ฉันก็สังเกตได้ว่า คุณตาเจ้าของบ้านชอบมองจ้องมาที่ท้องฉันทีละนานๆ และจ้องบ่อย บางทีตอนยืนคุยกัน แกแทบไม่มองหน้าฉันเลย ตาจ้องแต่ตรงท้องอย่างเดียว จนบางทีฉันก็เริ่มสงสัยว่าแกเป็นอะไร ทำไมดูแปลกๆไป แต่พอฉันเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้สามีฟัง สามีฉันก็บอกว่า ก็ตามประสาคนแก่ที่ห่างหายจากเด็กเล็กๆไปนาน แกคงตื่นเต้น ที่อีกไม่นานจะมีเด็กเล็กๆอยู่ร่วมบ้านด้วย จริงๆแล้วแกก็สนิทและเอ็นดูฉันมาก แกก็คงจะคิดไปว่า ลูกของฉันก็เหมือนหลานแกนั่นแหละ เป็นปกติของคนแก่ เมื่อฉันได้ฟังดังนั้นจึงเห็นด้วยกับสามี หลังจากนั้นจึงไม่คิดอะไรมากอีก วันต่อมา หลังจากที่ฉันกินข้าวกลางวันกับคุณตาเสร็จแล้ว ก็เป็นช่วงเวลาที่ฉันต้องเอนหลังนอนกลางวัน เหมือนเช่นทุกวัน แต่วันนี้คุณตากลับมานั่งนั่งนอนนอนอยู่ใกล้ๆ ไม่ได้ออกไปเดินเล่น หาผักหาปลาเหมือนเช่นที่ทำทุกวัน และที่สำคัญคือ แกเอาแต่นั่งจ้องท้องนูนๆของฉันแบบไม่กระพริบตา ฉันเห็นแล้วให้นึกถึงคำพูดของสามี จึงถามแกไปว่า คุณตาอยากจับท้องหนูหรือเปล่าคะ สีหน้าของแกดูตื่นเต้นมาก ในตอนที่ได้ยินฉันเชื้อเชิญแกแบบนั้น คุณตารีบกระเถิบเข้ามาใกล้ พร้อมกับส่งสายตาพราวระยับไปยังหน้าท้องของฉัน ก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือลงวางเบาๆบนท้องนูนๆ แล้วก็เริ่มลูบเบาๆด้านบน และไม่รู้ว่าฉันตาฝาดไปหรือเปล่า ฉันเห็นแกแลบลิ้นเลียปากแผลบๆ แต่มันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ฉันเห็นท่าทางของแกแล้วมันรู้สึกแปลก แต่ยังไม่คิดอะไรมาก และคราวนี้ฉันก็ไม่ได้เล่าให้สามีฟังแต่อย่างใด และหลังจากนั้น คุณตาก็มาขอฉันจับท้องเป็นประจำทุกวัน แล้วก็คอยถามประโยคเดิมๆว่า เมื่อไหร่เจ้าตัวเล็กจะออกมาดูโลกสักที ฉันก็ได้แต่ยิ้มและตอบไปเช่นเดิมว่าอีกไม่นาน ลึกๆแล้วก็รู้สึกอบอุ่นไม่น้อย ที่มีผู้ใหญ่คอยเป็นห่วงเป็นใย ถึงไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ และตั้งใจว่า หากลูกคลอดออกมาเมื่อไหร่ ฉันก็ยินดีที่จะให้คุณตาช่วยเลี้ยง เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นไปอย่างปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกคนออกไปทำงานกันหมด เหลือฉันอยู่กับคุณตาเพียงสองคนเช่นเคย และแล้วฉันก็มีอาการปวดท้อง และปวดถี่ขึ้นเรื่อยๆ ฉันคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้ว จึงร้องบอกให้คุณตาช่วยไปตามสามีให้ฉัน คุณตารับปาก ก่อนจะหายออกไปจากบ้านเพียงครู่ แล้วกลับมาบอกฉันว่าให้เด็กไปตามมาให้แล้ว ฉันตั้งหน้าตั้งตารอสามีอยู่นานสองนาน แต่สามีของฉันกลับไม่โผล่มาสักที ความปวดร้าวเริ่มทวีมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดฉันก็ทนไม่ไหว จึงร้องบอกให้คุณตาช่วยพาฉันไปส่งโรงพยาบาล ฉันคงอยู่รอสามีไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว แต่แทนที่คุณตาจะรีบทำตามที่ฉันร้องขอ แกกลับตอบมาว่าไม่ต้องไปโรงพยาบาล เดี๋ยวแกจะจัดการให้เอง ฉันไม่เข้าใจในคำพูด จะจัดการให้เองในที่นี้หมายความเช่นไร สิ่งที่ฉันเห็นคือ แกเตรียมก่อไฟต้มน้ำ และฉันก็เริ่มเข้าใจว่า แกกำลังเตรียมจะทำคลอดให้ฉัน ฉันนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับร้องขอให้แกพาฉันไปส่งโรงพยาบาล ฉันไม่อยากคลอดที่นี่ โดยมีคุณตาเป็นคนทำคลอดให้ มาถึงตอนนี้ คุณตากลับตวาดใส่ฉันเสียงดัง ทั้งด่าทั้งขู่สารพัด บอกให้ฉันเงียบปาก แล้วรีบเบ่งลูกออกมา ในตอนนั้นฉันเริ่มกลัว ทั้งกลัวทั้งตกใจ ขนคอลุกสู้ขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ พอน้ำเดิน คุณตาก็เข้ามากดที่ท้องของฉัน มันเจ็บมาก แกไม่ได้กดแบบธรรมดา ท่าทางเหมือนจะรีดให้ลูกฉันออกมาไวๆมากกว่า รีดไปปากก็พูดพร่ำไม่หยุด และสิ่งที่ทำให้ฉันถึงกับรวบรวมกำลังที่เหลือ แหกปากตะโกนร้องสุดเสียงก็คือ หลังจากที่ฉันได้ยินคุณตาพูดว่า ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะมึง กูเตรียมต้มน้ำรอแล้ว ลาบปากกูแหละคราวนี้ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด ฉันเองก็ฟังไม่ผิดเช่นกัน ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นแม่ที่รักและหวงแหนลูกยิ่งกว่าชีวิต ฉันมีแรงฮึดขึ้นมา ถีบคุณตากระเด็นไปติดฝาบ้าน ก่อนจะยันกายลุกขึ้น แล้วเดินเร็วๆออกไปตะโกนร้องขอความช่วยเหลือด้านนอก เดชะบุญ มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผัวเมียคู่หนึ่งผ่านมาพอดี เมื่อฉันเห็นคน ร่างฉันร่วงลงไปกองกับพื้นทันที สองผัวเมียพากันมาช่วยพยุง ก่อนซักไซ้ไล่เลียง ฉันบอกไปว่า ช่วยพาฉันไปโรงพยาบาลที ฉันกำลังจะออกลูก แล้วเหตุการณ์ก็ดำเนินไป มาฟื้นมีสติครบถ้วนอีกที ตอนอยู่ในห้องพักฟื้น โดยมีสามีนั่งอยู่ข้างๆเรียบร้อยแล้ว พอได้เห็นหน้าสามีเท่านั้นแหละ ฉันร้องไห้โฮ ปากก็ถามหาลูกเหมือนคนเสียสติ สามีฉันรีบเดินไปอุ้มลูก ที่นอนอยู่ในเปลเด็กมาส่งให้ ก่อนจะบอกว่าลูกแข็งแรงดี น้ำหนักดี ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง ฉันกอดลูกแนบอก ร้องไห้ แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ให้สามีฟัง ในทีแรกสามีฉันโกรธมาก กะว่าจะไปเตะคุณตาให้น่วม แต่ฉันก็ขอร้องเอาไว้ และบอกว่าให้ไปเก็บข้าวของออกมาให้หมดก็พอ ฉันจะไม่ยอมกลับไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นอีกแล้ว เพื่อเห็นแก่ลูก สามีฉันจึงทำตามที่ฉันขอร้อง หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนที่อยู่ที่บ้านคุณตา ก็ย้ายออกไปกันจนหมด หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฉัน สามีฉันเองก็ได้ข้อมูลใหม่มาเล่าให้ฟัง ฟังแล้วยิ่งทำให้ขนลุกขนพองยิ่งกว่าเดิม สามีฉันเล่าให้ฟังว่า คนเฒ่าคนแก่แถวนั้น เล่าให้เขาฟัง ว่าปกติไม่ค่อยมีใครไปยุ่งสุงสิงกับคุณตาหรอก เพราะเมื่อสมัยก่อน คนแถวนั้นลือกันให้แซดว่าคุณตาเหมือนซีอุย แต่ไม่เคยมีใครจับได้คาหนังคาเขา หรือมีหลักฐานมัดตัว บางคนก็ไม่เชื่อ และบอกว่าแค่ข่าวลือ ส่วนตัวฉันนั้น บอกได้เลยว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเกิดขึ้นกับฉัน ได้เจอมากับตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ฉันกลัวและกังวลคือ ฉันกลัวว่าแกจะไปทำแบบนี้กับใครเขาอีก มันน่ากลัวมากจริงๆค่ะ และเรื่องนี้ก็ทำให้ฉันฝันร้ายมาจนถึงทุกวันนี้